อ้าว <laughs> ก็บอกแล้วว่า DPS We about to pay the town และตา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 
เทมาเลย ไอ้เหี้ย
pay the town เป็นไงล่ะมึงรู้จัก DPS เมื่อไหร่สัตว์กูบอกแล้วกูเล่นหมอล่า DPS เรียบร้อยไม่ได้ยืน <laughs> ไม่เป็นไรกูเล่นบ่อยล่า DPS แล้วกัน
เจวิ
DPS ไปละ
ม่อนขับมา
โอ้ มึงต้องดูค่าว่างกูไอ้เดียว
ไอ้มึงกีฬาสีวันไหนนะ
23 24
กูจะไปหาไปเรียนวิทย์วันหนึ่งอะในนั้นนั่นแหละหรืออาจจะไปก่อน
ไปได้ไปได้แต่ต้องขอบัตรนะต้องแลกบัตร
ไม่ไอ้วันกีฬาสีใหญ่มันไอ้นี่ได้ไม่ใช่หรอ มันคนนอกเขาได้ไม่ใช่หรอ
มาเปลี่ยนยามแล้วเหรอ
ได้ ม่อน ไอ้ม่อนเข้ามา
ยามจะเอากูไงไอ้สัตว์ต้องตีน
เดี๋ยวกูพาเข้าอีกไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษามานะ
อ่ะแล้วมึงเข้าได้เข้าไปยังไงทั้งนั้นอะ
ชุดนอก
ไม่เจวิตอะเข้าได้ไม่ต้องห่วงกูเนี่ยมึงดูมีปัญหากูไงไม่รู้
มึงเลิก ชุดมาเปลี่ยนดิ
มึงจะบ้าเหรอมึงใจกูใส่ชุดธรรมดาไปนะแล้วกูต้องไปเรียนอีกเนี่ย
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาอย่างมาเปลี่ยนเอา
เออกูไม่ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
กูไปแน่ๆวันหนึ่งอะแล้วกูจะไปสามด้วยสามกูไปมาบ่อยแล้วไงแต่ว่ายังไงเรียนวิทย์ก็จะไป ไม่ได้ไปมานานแบบนานมากอะจริงๆกูแบบกูไม่ถูกกับที่นู่นนะแต่ว่า ไอ้พวกเคียนั่นไปหมดแล้วไงมันแตกๆกันไปหมดแล้วแบบไปอยู่อะไรมาแล้วงั้นกูก็ไปได้ละ
ตะยองวิทย์เหรอ
ว้าย
โอ้ยโดตาโอ้
ใครมันยิงฟรีวะไอ้สัตว์
เจวิต
อะ ผู้ใดยิงฟรี ไปอยู่เพื่อนดิ
อุ้ย แบบฮะอะไรนะ โอ้โหบาดว่าเจวิตบอกไปชื่อเพื่อนดิ
มึงเป็นไฟมึงเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เมอร์ซี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวมึงเอาอะไรมา
มึง ดูกูดีๆ
อ๋อบาชั่น
เฮียกูเหวอนะ
ว้าย
ไปช่อน
บาชั่นก็ไม่บอก
ปลาช่อนพ่อมึงอะ ปลาช่อนพ่อมึงอะไอ้เหี้ยอยู่ดีเจวิตบอกกูเล่นว่าซิกูกำลังคิด
กูว่านึกว่าเล่นเมอร์ซี่เหี้ยเล่นบาชั่นเหรอวะ
ว่ากูเล่นตอนไหนวะ เพราะส่วนใหญ่เจวิตเห็นเราเล่นพวกไอ้นี่ใช่ไหมล่ะเจวิตก็เลยคิดว่าเราเล่นเออเข้าใจอยู่
ดู support อ้าวกูดูโจโมสดไอสัตว์เจอกูหมอยลาดทีวี is come back to town you know we about to paint the town
มึงมานี่มึงมานี่มา
ลาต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 า
มึงมานี่มามึงมานี่มา ไอ้ ควาย
paint the town
เหี้ยโคตรมันเลยเจวิตคนละ
กูบอกแล้วหมายลาดทีวี is come back to town แต่กูจะไป paint the town
ตายตายตายมาหนุ่มโอ้ยแม่ง reload อีก
เก็บไว้แรกๆที่กูต้องทำฟันอย่างเงี้ย
เออคนนั้นแหละเพื่อนทำฟันแรกๆเป็นอย่างนี้ว่าเจวิตมันจะรู้สึกแบบ
ตอนฟันอะไรอ่ะใช่ตอนฟันเหรอ
ดัดฟันดัดฟัน
ฟันดับฟันดับ
ประมาณนั้นแหละประมาณไม่ถึงประมาณไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งมันก็จะแบบปกติสุขแดกทุกอย่างได้ปกติยกเว้นของแข็ง
อันนี้มีความรู้
อันนี้ไปยกฟันมาแล้วไง
ถามว่ารู้ได้ไงกูก็เพิ่งจัดเสร็จเนี่ยไอ้สัตว์กูเพิ่งใส่รีเทนเนอร์ตอนนั้น
ตอนนี้เจวิตน่าจะดีใจมากกูเสร็จแล้ว
ไม่อยากใส่ครับไอสัตว์รีเทนเนอร์ก็ไม่อยากใส่
เคยยกฟัน ที่เคยยกฟัน
เราเข้าใจเจวิตทนหน่อยเราว่าเราอยาก
ไม่เคย
นั่นแหละ
จะแบบอยากแค่ทำแค่ฟันล่างอะเจวิตฟันบนเราปกติอยู่แล้วอะ
ยกฟันนี่มันเป็นยังไงนะ
คือแบบจะเอาฟัน
ไม่มันเขาหมายถึงเขาทำยังไงนะ
อะไรวะ
ยกอะหมายถึงมันทำยังไงอะกับการที่
คือแบบเขาจะเอาไอ้ฟันสอง
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
ไม่จะเอาฟันปลอมอ่ะ ไม่ได้ฟัน
อ๋อ
ฮะ
ปลอมมันเป็นแบบ พลาสติกคล้ายๆฟันอ่ะเอามาสอดระหว่างฟันบนกับฟันล่าง ทำให้ฟัน
มึงก็ cancel สิมอนไอ้หุ่นนั้นน่ะนั่น
กูก็ผิดไง
กู DPS นะไอ้สัตว์จังแรดเอ้ย ไหวล่าไอ้ฟาร่ามึงแพ้กูมึงไม่รู้เหรอ คือมึงแพ้ไหวล่า
คือเมื่อกี้มัน ก
ชีวิตกูยังไมู่มีอะไร
ล้าง กูล้างหน้าแล้วกูเผลอลูบมันเผลอลูบหน้าแรงอะไอ้เหี้ย
เจ็บดีรอเฮียอะไรล่ะรู้เลย
ตามกูมาทำไมวะเมอร์ซี่เฮียกูสั่นเย็น Surrender my view กูบอกแล้วหมอยล่า TPS is come back to town <laughs> ลาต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 า
ตัวนี้อันติคืออะไร
บาชาอันติเป็นระเบิดลงเป็น red zone เป็น red zone นะติมึงอะ
โอ้ยดีว่ะ
รอจังหวะคนอยู่เยอะไปเปิด ulti แต่มึงอยู่กับที่นะมึงไปหามุมแอบก่อนจะเปิด ulti นะแต่ไม่ใช่เปิดที่โลกนะเปิดโลกมึงหายนะกูเตือนไว้ก่อนอ้าวอีสานหนู
มึงมาตู้ตัว ตัด
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนอีสานหนู
เดวิดเมื่อกี้กูยืนบวกกับมันเลยอะ
ไม่มึงดูอ่ะกูเป็นดิกูเป็นพิวนะเว้ยแต่ damage กู2,200อ่ะ กูบอกแล้วว่าได้เวลา TPS comeback ไอ้เหี้ย
มา
ซิงโทไม
เป็นตัว ไปเร็วลูก
ยัดตูดอยู่ยัดตูดอยู่ยัดตูดอยู่
หิวหน่อยหิวหน่อย
ไอ้ทำกลวยอะไรกู ฟาร่าฟาร่าเรื่องหมายล่าดีเบตเปล่าแอบกันแหลก
ตายตาย ตาย Hero Never Die ใครเปิดตีวะ
เพื่อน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  มันแล้วไม่ชุบกูด้วยนะ
เราอยากเปิด เราอยากเปิดมากเลยเจวิตมันเปิดไม่ได้คนมันเนาะคนมันยังไม่เยอะอะอยากแบบหาแบบเยอะๆแล้วแบบรีบเปิด
ก็ไปหาที่แบบ เราจังหวะช่วงแบบช่วงไม่รู้จะถึงบ้านนะเปิดเลยเปิดดักบ้านมันนะไม่ให้มันออกมา
โอ้ย เฮ้ยเหี้ยตกใจตกใจริปเปอร์
เจ้ารู้จักหมายล่า DPS บ่ นะรู้จักบ่รู้จักบ่กูดูดจัวมศพด้วย
โดนหลัง
รู้จักหมายล่า DPS ไหมล่ะไอสัตว์นะรู้จักปะล่ะ <laughs> solo queue ไหวอ่ะรู้จักปะล่ะ <laughs> กูบอกเลยว่ากูคนจริง
ได้ชนะละ
รู้จักไหวล่า DPS ไหมล่ะไอ้ฝัดกูบอกเลยว่ากูหาของจริง กูดูดจวบมดสดด้วยไอ้สัตว์ดูดจวบมดสด จังแลด เปิดเลยมั้ยเปิดเลยเปิดเลยหามือเปิดเอ้า
โอ้ยเฮียเจอนี่
<laughs> ก็มาโดนเด็กเว้นตายเยี่ยมาเนยกูสงสารด้วย
กูหลบไม่ทันไหนเหี้ยโดนโต
ไม่แต่ว่าต่อให้กูเป็นหมอลา DPS คิวกู 4,000 นะเว้ยคิวกู 4,900 กับ 5,000 นะ กูยังคิวเยอะอยู่ดีอะดับต้นๆกับทีมอะ <laughs> ขนาดกูเป็น DPS นะเนี่ย
หาที่แอบนี่คือต้องหาที่ใกล้ๆปะ
ไม่รู้ว่ะกูไม่เคยเล่นไม่เคยติดมันอะ อ้าวคิมประดับประดับแล้วล่ะ ไปไหนนี่เปอร์ เปิดเลยบ้านเปิดเลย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 เออนั่นแหละเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มา ตัวปะวะ
ไม่โดนเลยจ้า
เป็นไร กูสลายเกาะมึงเอง
ยัดตูดอยู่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 
โอ้ยเจ็บมากเลย โอ้ยจะตายแล้วโอ้โหโอ้ยไอ้เชี่ยหลังไอ้ริปเปอร์มา
มึงรู้จัก DPS ป่ะมึงรู้จัก DPS ป่ะมึงรู้จักบัตรละ DPS ป่ะอ้า DPS ไปแล้ว เยี่ยม
เฮ้ยว่าเฮ้ยมันทุบแล้วอะ
<laughs> แต่คนจะตายนะ
เชี่ยริปเปอร์แม่งอันนี้จริง
Great minds are always persecuted.
บดิมบดำบลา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  อะไรริปเปอร์มึงยืนเฉยๆมึงเจ็บนะไอสัตว์กู
แต่ความเป็นจริง
DPS นะไอ้เหี้ยริปเปอร์กู DPS นะเพื่อนกู DPS นะกู DPS นะ กู DPS นะกู DPS นะกู DPS นะกูดูดจวบสดนะไอสัตว์
See my aid.
กูบอกแล้วกูเล่น DPS นะกูเล่น
โดนกูเอาโดนใครวะ
DPS นะ
ตาย
ชิบหายแล้ว aimbot aimbot aimbot
หิวหน่อยหิวหน่อย หิวหน่อย หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่
Now.
My will ฟาร่าไอ้ฟาร่าไอ้ฟาร่าไอ้ฟาร่า
ฮีโร่เนวดาแล้ว เมอร์ซี่
กู DPS กู DPS กูคลิกขวาอย่างเดียว คลิกซ้ายด้วยอะ แต่
เฮ้ยมันไม่ตายเยี่ยมไม่เกาะมา
มึงเล่นอะไรกันจีเหรอ
เออ ที่แต่ว่าเอ้ยเกจิก็สนุกอีกแบบ
Progress is seldom won
เฮ้ยเราดันไม่ได้จริงเราจะแพ้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอกูไหม ต้องรีบละ
DPS หน่อยล่าใครวะอ๋อฟาร่า เอาเพื่อนเราออกเฉยเลย ลาก่อนมัน
หืม
ไม่ตายเหรอวะ
ไปตาย
รอดมาได้ไงวะเนี่ย
ไม่บอกสมบูรณ์ว่าสมบูรณ์วันไหนมาไม่รู้เหมือนกัน
กูเป็น DPS เพื่อนจะทำอะไรกับ DPS ตัวนี้ด้วย กูเป็น DPS กูเป็น DPS กูเป็นDPS ไม่อยู่แล้ว
<laughs> สวย
ทุบว่ะขอบคุณครับ
You have my thanks. Felix Stangerla.
เฮ้ยเหี้ยพุ่งไปเลยเหรอ เฮ้ย
กู DPS เพื่อนแล้วกูไปตุยอีกด้วยไงไอสัตว์เป็นไงแหละไอ้เหี้ยรู้จักหมายล่า DPS ป่ะล่ะมึงงงดิไอ้เหี้ยงงดิมึง
อุ้ยตายสวย
และกูดูดไงฝันแล้วกูเล่นสุดไงกูเล่นสุด
ตายตายตัวนึง
DPS สุดไง กูเป็นสาย DPS ไงเหี้ยไม่ใช่อะไรไงกูเป็น DPS ไงกูเป็น DPS ไงสัตว์แล้วกูเล่นสุดไงเหี้ยกูอะไรอะ
เจวิตใช่ปะ
รู้จัก DPS หมายล่าป่ะล่ะไอสัตว์
There's a test subject. Receive my aid.
เจวิตต้องรีบละ
Enemy located.
30 วิ
อ๋อ
ตายไอ้เหี้ยไม่ตายอ่ะ พุทบล็อก
เฮ้ยดันเพโลดดิไอ้เหี้ยพวกมึงไปไหนกันหมดอ่ะ
ฮิวหน่อยเจวิตฮิวหน่อย
ดันเร็ว ให้มาซี่อยู่ดิอ๋อกูอยู่ไว้ก็ได้
ไอ้เหี้ยตัวระเบิดอีก โชคดีละ เฮ้ยช่วยปุ้ยช่วย เฮ้ย
ไม่ได้เล่นนะกูพูดเลยฝักว่ากูเล่น DPS
แล้วชนะแล้ว เฮ้
ไอ้ควายเอ้ยจะมา DPS ไปหน่อยไอ้เหี้ยเสร็จกู
ว้า
<laughs> บอกแล้วกูเล่น DPS
เจวิต MVP แน่นอนไม่ต้องถามหรอก
เดี๋ยวเดอะเกมปะเนี่ย ได้ปะวะ
ได้
<laughs> ก็บอกแล้วว่า DPS We about to pay the town และตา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 
เซฟไปเลย ไอ้เหี้ย
pay the town เป็นไงล่ะมึงรู้จัก DPS ปะหลายสัตว์กูบอกแล้วกูเล่นหมอล่า DPS เรียบร้อยไม่ได้ยืน <laughs>